สวัสดีครับ พบกับ Motor View channel นะครับ วันนี้ ผม ไม่ได้มาเรื่องรถนะครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์ เอาไว้ก่อนครับ ผมอยากจะรีวิว บ่อปลาคราฟทำเองนะครับ ได้ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับในระบบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลานะครับ บ่อนี้มีขนาด บ่อมีขนาด ประมาณนะครับ 4 เมตรนะฮะคูณ 1.5 นะครับ 1.5 คูณ 4 นะครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณ 4 ตัน นะครับ จุน้ำได้ประมาณ 4 ตันใช้กรองนอกนะครับ กรองนอกนี่จะมี ถังอยู่ 3 ถังนะครับ แล้วก็ ถังพัก 1 นะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่า ผมเหนื่อยฮะไม่ไหวก็เลย เอาแค่นี้ก่อน นะครับ ก็ ระบบก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือกรองหยาบจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมี UV นะครับ UV 1 ตัวนะครับ ในกรองหยาบด้วย ครับ แล้วก็ไปที่ UV ตัวที่ 2 จะอยู่ตรงนี้ ครับ UV ตัวที่ 2 นะครับ จาก UV ตัวที่ 2 ก็จะไหลเข้า กรองนอก 200 ลิตรนะครับ แล้วก็ไป 60 ลิตร 2 ถัง นะครับ แล้วก็ ออกมานะครับกรองละเอียดจะอยู่ใน ตัวถัง 200 แล้วก็ ถังดำใบแรกนะครับ เป็นอวน แล้วก็ถัง พักน้ำสุดท้ายนี่เป็น เปลือกหอยแล้วก็หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ใยแก้ว นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนออกนะฮะ ก็เรามี UV 2 ตัวนะครับ 2 ตัวครับในการฆ่าเชื้อแล้วก็กำจัด ตะไคร่น้ำนะครับปลา12 ตัว นะไซส์ก็ประมาณ 40 เซนนะครับ ก็ บังแดดด้วยสแลนนะครับ แล้วก็ ต้นไทรเกาหลีนะครับ ทั้ง 3 ด้านนะครับ ฝั่งติดกับตัวบ้านก็ติดกระจกนะครับหนา 12 มิลนะครับ อาจจะเล็กไปหน่อยแต่ก็พอดีนะฮะเพราะผมก็คำนวณกระจกไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันแตกด้วยนะครับ ก็ปลาแล้วก็สุขภาพโอเคครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งล้างกรองเสร็จนะครับฟองก็ยังเยอะอยู่ skimmer ก็ยังไม่ทำงานนะฮะมี skimmer 1ตัวนะครับ ชุดนั้นเป็นน้ำล้นนะครับ เป็น ตัวล้นน้ำนะครับแล้วก็ สะดือเทียมนะครับใช้สะดือเทียม ใช้สะดือเทียม3หัวนะครับ3หัว ปั๊ม2ตัวนะครับ ปั๊ม 7,000 เป็นปั๊มใหญ่เข้า ชุดกรองนอกนะฮะ แล้วก็ปั๊ม 5,000 นะครับ ใช้เพิ่มออก นะครับตอนกลางวันก็ตอนกลางคืนก็ใช้ กรอง แผ่นกรอง 200 ไมครอนนะครับกรอง เศษวัสดุตะกอนหนักออกในตอนกลางคืนนะครับตอนเช้าก็เอาออกทำเป็นหัวออกเหมือนเดิมนะ ล้างกรองทุกสัปดาห์ นะครับ ล้างเฉพาะบ่อนี้นะฮะเฉพาะบ่อนี้ล้างทุกสัปดาห์ นะครับ ก็ล้างกรองหยาบทุกสัปดาห์ครับ แต่การล้นน้ำเนี่ยผมล้นเช้าเย็นนะครับ วันละประมาณ1ตันนะครับน้ำที่ล้นออกนะครับ ล้น500ลิตรนะครับแล้วเปิดทิ้งอีก500ลิตรแล้วก็เติมให้เต็ม นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ทั้งล้นน้ำแล้วก็น้ำใหม่ด้วยนะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะครับ ส่วนถ้าไม่มีฝนก็จะเป็นล้นน้ำอย่างเดียวนะฮะล้นน้ำวันละเช้า20นาที เย็น20นาทีนะครับ